รถดีราคาเด่นเน้นบริการ Line แอด แอดณัฎฐาออโต้
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อยอีกแล้วค่ะ กับเต็นท์ณัฎฐาออโต้ค่ะ รถดีราคาเด่นเน้นบริการต้องณัฎฐาออโต้เลยนะคะ วันนี้ค่ะ อ้อยเอา Toyota Alphard นะคะ เป็นไฮบริดนะคะ สอง ระบบเลยค่ะ ประหยัดน้ำมันมาก ๆ แน่นอนค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ ราคาสบายกระเป๋าออปชั่นเต็มเลยค่ะ คันนี้เลยนะ เดี๋ยวยังไงตามอ้อยไปดูรีวิวกันเลยนะคะ รับประกันว่าน่าสนใจมาก ๆ อีกหนึ่งคันเลยค่ะ มากันที่ไฟหน้ากันเลยนะคะ ไฟหน้าคันนี้นะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ด้วยนะคะ แล้วก็ไฟ Daytime Running Light นะคะ วิ่งเป็นเส้นแบบ แอล อี ดี เลยค่ะ เวลาที่นะคะรถขับเคลื่อนตอนกลางวันนะคะ ก็จะเห็นไฟรถเราได้ชัดเจน แล้วดูหล่อมากๆเลยนะคะ ด้านล่างค่ะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ เซ็นเซอร์หน้านะคะ คือ Alphard กับ Vellfire อันนี้อ้อยบอกก่อนเลยดีกว่าเนอะว่าคือจริงๆแล้วคือรถเขาเป็นมันเหมือนกันทุกอย่าง ออปชันทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยค่ะ ต่างกันแค่บอดี้อย่างเดียวแล้วแต่ความชอบเลย ถ้าเป็น Vellfire ไฟก็จะเป็น สอง ชั้น ตามเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ Alphard ก็จะได้แบบความที่แบบกระจังหน้าใหญ่ ๆ แบบว่าออกแนว robot robot หน่อยอะไรประมาณนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะ มาพร้อมกับนี่เลยค่ะโลโก้สีฟ้านะคะ สัญลักษณ์สีฟ้าแบบนี้นะคะ ก็คือโลโก้ที่เป็นตัวไฮบริดเลยค่ะ คันนี้นะคะได้ในส่วนของตัวสเกิร์ตมาด้วยนะคะ มีการติดตั้งตัวสเกิร์ตมาแล้วเรียบร้อยเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ ถัดมาที่ด้านข้างตัวรถเลยนะคะล้อแม็กนะคะ จะเป็นแม็กของ Toyota สเปคโรงงานเลยค่ะ ซีรีส์นะคะแม็กนะจะเป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ ยางปี สองพันสิบเก้า นะคะ ดอกยางยังหนาๆอยู่เลยนะคะ ยังสามารถใช้งานได้อยู่เลยค่ะ ฝาครอบกระจกค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัว แล้วก็เป็นเส้น แอล อี ดี เหมือนกันค่ะ เวลาที่เปิดไฟนะคะ ก็จะเห็นได้ชัดเจนมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็นกุญแจแบบ Smart Keyless นะคะ สามารถกดปุ่มนะคะ ล็อกและปลดล็อกจากประตูได้เลยค่ะ ใช้งานได้ง่ายมากๆนะคะ เวลาล็อกก็คือกดหนึ่งทีนะคะ เวลาปลดล็อกก็แค่เอามือเสียบเข้าไปนะคะ แล้วก็เปิดได้เลยโอเค ภายในของคันนี้นะคะจะได้เป็นสีครีมนะคะ ตัดกับลายไม้แบบนี้ คือสภาพภายในใหม่มากๆจริงๆนะคะ คือแบบคือรถแบบสีเบจข้อดีคือมันอาจจะทำให้รถดูกว้าง ดูโปร่ง ดูหรูนะคะ ก็สภาพนี้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูต่อกันที่โครงสร้างเลยนะคะ โครงสร้างด้านหน้านะคะ นี่เลยนะ เห็นอาร์คเรียงตัวสวยกลมนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ ไปต่อกันเลยนะ ประตูนะคะจะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าเลยค่ะ คือรถที่สะดวกสบายในการขึ้นลงมากๆเลยนะคะ บ้านไหนมีผู้สูงอายุนะคะ หรือเด็กนะคะ ถือว่าโอเคตอบโจทย์มากๆ เพราะเวลาคืออ้อยอะส่วนตัวคืออ้อยใช้ ถ้าเวลาที่แบบส่งลูกที่หน้าโรงเรียนใช่ไหมคะ ขับรถไปถึงจอดเปิดประตูปุ๊บสไลด์เดินลงไปเลยค่ะ แล้วก็คือปิดแล้วเราก็ออกเลย ไม่ต้องเสียเวลาวิ่งลงจากรถเปิดประตูอะไรอย่างงี้นะคะ สะดวกสบายมากๆ หรือบางทีนะคะ พาคุณพ่อคุณแม่ไปหาหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นรถที่นั่งสบายมากๆนะคะ ขึ้นลงสะดวกสบายแล้วเบาะที่สำคัญนะคะ ตัวเบาะกว้างขวางมากๆเลยค่ะ โอเค กดหนึ่งทีนะคะ ก็คือประตูจะเปิดเองให้อัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ มาต่อกันที่โครงสร้างก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปข้างในนะคะ เห็นอาร์คเรียงตัวสวยกลมเลยนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมเลยค่ะ เวลาปิดก็เหมือนกันเลยค่ะ กดหนึ่งทีด้านหลังรถนะคะ ก็จะมีการติดตั้งในส่วนของตัวสเกิร์ตหลังนะคะ มีเซ็นเซอร์หลังค่ะ แล้วก็โลโก้ Toyota ที่เป็นสีฟ้าแบบนี้ค่ะ อย่างที่อ้อยบอกเลยนะคะ ว่าสีฟ้าคือโลโก้ของตัวไฮบริดเลยนะคะ มีการติดตั้งสปอยเลอร์หลังมาด้วยนะคะ ฝาท้ายนะคะจะเป็นแบบนี้เลยนะ มีกล้องมองหลังมาด้วยนะคะ เวลาเปิดก็คือกดเปิดได้เลยนะคะ ด้านท้ายรถนะคะ อันนี้คือเราเอามาคือใช้งานเต็มทั้งหมด สาม แถวเลยนะคะ ก็ยังเหลือพื้นที่ที่สำหรับแบบว่าเก็บของได้เลยนะคะ ก็ถือว่ากว้างขวางมากๆ แล้วนั่งสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ มาต่อกันที่โครงสร้างเลยนะคะ ฝากระโปรงนะฝาเดิมนะคะ ไม่มีไขไม่มีแกะนะคะ โครงสร้างด้านหลังคือฝากระโปรงฝาเดิมเลยนะคะน็อตไม่เคยขยับเลยค่ะ เวลาปิดก็สะดวกสบายมากๆค่ะ กดหนึ่งทีนะคะ คือบอกก่อนนะ คือโฉมเนี้ยจะเป็นการเปิดแบบไม่ไฟฟ้านะคะ นอกจากเปิดจากรีโมทนะคะ ก็คือจะเป็นการเปิดไฟฟ้า แต่ถ้าเวลาปิดก็คือจะกดสามารถกดปิดไฟฟ้าได้นะคะ มาต่อกันที่ด้านข้างเลยนะคะ ด้านข้างฝาถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งเดียวกับผู้โดยสารเลยค่ะ รองรับน้ำมันก็คือเป็นเบนซินนะคะ สามารถดูจากด้านข้างตรงนี้ได้เลยนะคะ ว่ารองรับน้ำมันอะไร แต่คันนี้ได้สองระบบเลยค่ะ ทั้งไฟฟ้านะคะ ทั้งน้ำมัน และที่สำคัญนะคะ แบตไฮบริดเดี๋ยวนี้ไม่ได้แบบว่า maintenance แพงเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะ สามารถเปลี่ยนได้แบบ เอ้ยว่าคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปแน่นอน เพราะว่าเรา save น้ำมันไปได้ค่อนข้างเยอะมากๆค่ะ ประตูนะคะ ก็คือจะได้ประตูสไลด์ทั้งสองฝั่งเหมือนกันเลยนะคะ แบบนี้เลย กดเปิด คือเบาะมันใหม่จนแบบรู้สึกว่าไม่กล้านั่ง พูดจริงๆ ใหม่มาก มาต่อกันที่โครงสร้างเลยนะคะ นี่เลยนะ เห็นอาร์คเรียงตัวสวยกลมนะคะ ไม่มีเคาะ ไม่มีพ่น ไม่มีทำสีกบทับนะคะ โครงสร้างเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ปิดเหมือนกันเลยนะคะ นี่เลย โอเค แผงข้างด้านหน้านะคะ สีเบจนะคะ สภาพสวยๆเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดนะคะ เป็นแผงข้างสีเบจแบบนี้เลยนะ ด้านข้างตัวรถตรงนี้นะคะ ก็จะมีแผ่นเพจอยู่แบบนี้เลยนะคะ ระบุหมายเลขตัวถังรถยนต์ serial number เบอร์สี รหัสสีหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือจะแปะอยู่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แล้วก็ไม่มีเลือนลางเลยค่ะ มาดูต่อกันที่โครงสร้างด้านหน้าเลยนะคะ เห็นอาร์คเรียงตัวสวยกลมนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับนะคะ การันตีโครงสร้างนะคะ รอบคันคือเดิมหมดเลยนะ แล้วที่สำคัญนะคะ ภายในใหม่มากจริงๆค่ะ อยากให้ลูกค้าได้มาดูเห็นกับตาเลยนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องเลยค่ะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ จะได้เป็นเครื่องยนต์ สอง ระบบเลยค่ะ เบนซินนะคะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ แล้วก็มีระบบไฮบริดมาด้วยนะคะ โอเค สภาพเครื่องยนต์นะคะ มองไปด้วยตานะคะ สภาพห้องเครื่องแห้งๆเลยค่ะ ไม่มีการรั่วซึม ไม่มีความเยิ้มเลยนะคะ ทุกอย่างคงสภาพที่สมบูรณ์มากๆเลยนะคะ มาต่อกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ ฝากระโปรงด้านหน้านะคะน็อตเดิมนะคะ ไม่มีไขไม่มีแกะออกมาเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ฝากระโปรงโลโก้โตโยต้านะคะ สติกเกอร์ทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะ การันตีว่าคันนี้ไม่เคยมีแกะฝาหน้าหรือว่าโดนชนมาจากด้านหน้าแน่นอนนะคะ ทุกอย่างคงสภาพที่สมบูรณ์มากๆเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ภายในตัวรถกันนะคะ มาต่อกันที่ภายในตัวรถกันเลยนะคะ ภายในนะคะจะได้เป็นเบาะหนังสีเบจแบบนี้เลยนะคะ แล้วสภาพหนังบอกเลยว่าใหม่มากจริงๆค่ะ คือใหม่จนแบบรู้สึกว่าตอนแรกคิดว่าจะแอบเอาไปใช้สักสักอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรเงี้ยไม่กล้าใช้เลย เพราะว่ามันใหม่จนเรารู้สึกว่ากลัวทำเขาเลอะเลยอะไรประมาณนั้นเลยนะคะ เบาะคนขับนะได้เป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็คนนั่งด้วยนะคะ คอนโซลหน้านะคะจะเป็นเหมือนแบบหนังเป็นหนังนะคะใหม่ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดเลยนะคะ มาพร้อมกับ แอร์แบ็ก นะคะ นี่เลยรอบคันด้วยที่เสาด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหลังด้วยนะคะ ได้ระบบความปลอดภัยทั้งคันเลยค่ะ โอเค หน้าจอตรงนี้นะคะ จะเป็นหน้าจอของ Toyota เลยค่ะ สามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี นะคะ แล้วก็เป็นหน้าจอทัชสกรีนดู ดี วี ดี ได้เลยนะคะ จะเชื่อมต่อกับตัวหน้าจอด้านหลังตรงนี้เลยนะคะ แอร์จะได้เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ ก็คือแยกอุณหภูมิอิสระสองฝั่งซ้ายขวาเลยนะคะ เกียร์นะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลายไม้สีน้ำตาลน้ำตาลตัดกับสีครีมแบบนี้ก็ดูสวยงามมากๆเลยค่ะ เบรกมือจะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ ก็คือเวลาปลดล็อกเบรกมือกับล็อกก็คือสามารถกดจับตรงนี้ได้เลยนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังพวงมาลัยก็จะเป็นระบบปัดน้ำฝนนะคะ ฝั่งขวาก็จะเป็นระบบไฟนะคะ หลังสุดตรงนี้ก็จะเป็นระบบ Cruise Control ค่ะ เป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะคะ ก็คือสามารถล็อกความเร็วตามที่กฎหมายกำหนดได้เลยนะ ด้านบนตรงนี้คือจุดพีคนะคะ นี่เลยนะหลังคาสลูปคือลูกอ่ะชอบมากเวลาที่แบบขับรถเข้าหมู่บ้าน แม่เปิดซันรูฟหน่อยได้ไหมอะไรอย่างนี้ คือเด็กเขาก็จะรู้สึกว่ามันแปลกใหม่แล้วก็ตื่นเต้นอะไรประมาณนี้เลยนะคะ ก็คือจะมีหลังคาตรงนี้ แล้วก็แถวหลังนะคะ ก็คือสามารถเปิดแบบว่าทะลุออกไปได้เลยนะ เอาหัวออกไปได้เลย โอเคพวงมาลัยนะคะ ก็คือฝั่งซ้ายจะเป็นสวิตช์ควบคุมนี่เลยค่ะ ตัวหน้าจอของอันนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ฝั่งขวาสุดจะเป็นสวิตช์ควบคุมตัวหน้าจอตรงเนี้ยด้านหน้าของอ้อยอะค่ะ ก็คือสามารถเลือกดูได้เลย ปรับฟังก์ชัน ปิดเซ็นเซอร์หน้านู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้นะคะ จากตัวหน้าจอจากพวงมาลัยอันนี้ได้เลยนะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันสองร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ เลขไมล์สวยมากเลยเนาะ เหมือนแบบว่าเลขแบบว่าเลขตอง <laughs> เลขไมล์นะคะ เลขนี้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถเอาไป service ศูนย์บริการโตโยต้าต่อได้เลยนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นระบบแบบ push start นะคะ สามารถเหยียบเบรกแล้วกดสตาร์ทได้เลยนะคะ ขวาสุดตรงนี้เลยนะคะ จะเป็นสวิตช์ควบคุมกระจกทั้ง สี่ บานเลยค่ะ เป็นกระจกออโต้ทั้งหมด สี่ บานเลยนะคะ แล้วก็สวิตช์ควบคุมกระจกมองข้างซ้ายแล้วก็ขวานะคะ สามารถกดปรับจากตรงนี้ได้เลยนะ อีกอย่างหนึ่งแอบเห็นนะคะ เบาะคนขับสามารถ memory ได้ทั้งหมด สาม ตำแหน่งเลยค่ะ คือบางทีเรารู้สึกว่าเราล็อกไว้แล้วนะ เราขึ้นรถมาเฮ้ยมีคนมาขับอะไรอย่างนี้ สมมติเปลี่ยนคนขับ เรารู้สึกว่าปรับยังไงมันก็ไม่ได้ในตำแหน่งที่เรารู้สึกว่าเราถนัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เวลาที่เราถนัดแล้วเราสามารถล็อกไว้ได้เลย แล้วขึ้นรถมากดอย่างเดียวเบาะก็จะปรับไปในตำแหน่งที่เราล็อกเอาไว้นะคะ ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะ มาต่อกันที่ด้านหลังเราตัวรถกันนะคะ โอเค มาต่อกันที่ด้านหลังเลยนะคะ เบาะด้านหลังก็คือจะเป็นเบาะแบบนี้เลย เป็นเบาะมิกกี้แบบนี้เลยค่ะ สีเบจนะคะ เวลานั่งก็คือนั่งสบายมากๆเลยนะ นั่งแบบยืดเท้าหรือว่าปรับให้มันแบบว่ายืดเท้าออกมาก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไม่มีคนแบบนั่งด้านหลังนะ คือเป็นอ้อยก็คืออ้อยถอยสุดเลย แล้วก็แบบนั่งยืดขาได้เลยนะคะ เวลาเดินทางต่างจังหวัดไกลๆอย่างเงี้ย อย่างที่พาคุณพ่อคุณแม่ไปหรือว่าไปไหนกันอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่ามันนั่งสบายแล้วมันตอบโจทย์รถครอบครัวมากๆเลยนะคะ สภาพด้านหลังเบาะนะบอกก่อนเลยว่าใหม่มากจริงๆ ใหม่เหมือนกันเลยค่ะ เป็นเบาะสีครีม คือรู้สึกว่าพอขึ้นมาในคันนี้แล้วรู้สึกว่าเริ่มชอบเบาะที่เป็นสีครีมแล้ว เพราะรู้สึกมันดูสว่างดูโปร่งดูแบบดูโอเคมากๆเลยนะคะ ด้านหลังก็จะมีช่องเก็บของแบบนี้เลยนะคะ ก็เก็บของได้แบบว่าประมาณนี้เลย แล้วก็นี่เลยเสียบช่องเสียบแบบเอกสารหรืออะไรอย่างนี้นะคะ หน้าจอก็ตรงนี้เลยอย่างที่บอกค่ะ ก็จะเชื่อมต่อกับตัวหน้าจอด้านหน้านะคะ สมมติเวลาที่เราเปิด ซี ดี เปิดเพลง เปิด ดี วี ดี ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นั่งดูจากตัวจอตรงนี้ได้เลย คือถ้าบางคนมองว่ามันแบบเล็กไปหรืออะไรอย่างงี้ ก็สามารถเปลี่ยนจอที่เป็นจอ Android ที่มันใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้คือมันเป็นสเปคที่ติดตั้งมาจากโรงงานก็คือออกมาพร้อมรถเลยค่ะ ด้านหลังก็จะมีนี่เลยค่ะ สวิตช์ควบคุมระบบแอร์ทั้งหมดเลยนะคะ ของรถคันนี้ก็ ก็สามารถปรับตามทิศทางหรือไฟเส้นเห็นไหมเพื่อนๆแอบเห็นไฟตรงนี้ไหมคะ ก็คือตรงนี้มันสามารถแบบเปลี่ยนสีได้ด้วยนะคะ เวลากลางคืนก็จะดูแบบสวยงามมากๆเลยค่ะ โอเค ช่องแอร์ไฟนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้หมดเลย ด้านหลังก็จะมีช่องแอร์ด้วยนะคะ คือทุกเบาะจะมีช่องแอร์อยู่ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนหรือว่าอะไรเลยนะคะ การขึ้นลงตรงนี้ก็จะเหลือพื้นที่ที่ค่อนข้างเยอะเดินขึ้นลงได้สะดวกสบายค่ะ แล้วก็ถ้าไม่ได้ใช้ด้านหลังก็สามารถยกขึ้นมาวางของวางแก้วหรืออะไรแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีที่วางแก้วตรงกลางตรงนี้ ถือว่าครบและตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวไอ้จะลงไปสรุปราคากับโปรโมชั่นด้านล่างนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ก็ดูไอรีวิวกันแบบรอบๆคันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไอ้ย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยนะ รถที่ไอ้เอามารีวิววันนี้นะคะ จะเป็นเจ้า Toyota Alphard ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ สอง ระบบนะคะ เบนซินแล้วก็ไฮบริดค่ะ ปี สองพันสิบห้า นะคะ สเปคตัวท็อปสุดเลยนะ ได้ภายในสีเบจเบาะมิกกี้เมาส์นะคะ ทุกอย่างเป็นไฟฟ้าหมดเลย ระบบความปลอดภัยครบๆเลยค่ะ ราคาที่อ้อยเอามาขายวันนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะ อยากได้รถแล้วนะคะ โทรหาอ้อยตรงได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง ค่ะ ห้าหกสี่ หกสี่ห้าห้า ค่ะ หรือจะเป็นช่องทางการติดต่อช่องทางอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Line แอดค่ะ แอดณัฎฐาออโต้ค่ะ ช่องทางทาง Facebook Fanpage นะคะ หรือช่องทางทาง YouTube ได้หมดเลยนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่บริการให้ลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ โปรโมชั่นดีๆ ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ซื้อรถกับณัฎฐาออโต้นะคะ จะได้ดอกเบี้ยนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่ง ปีแรกค่ะ หรือนะคะอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษตลอดอายุสัญญาค่ะ สองจุดเจ็ดเก้า เราก็มีให้นะคะ หรือค่ะอยากขับก่อนผ่อนทีหลังค่ะ ขับฟรีไปเลยค่ะ เก้าสิบ วันนะคะ หรือค่ะอยากผ่อนสบายๆค่ะ ผ่อนได้ยาวนานสูงสุดที่ แปดสิบสี่ เดือนเลยค่ะ คันนี้นะคะทางร้านเรารับประกันตัวรถให้นะคะ สอง ปี สองหมื่น กิโลค่ะ ลูกค้าได้ไปไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เรามี warranty ให้ลูกค้านะคะ เกียร์เครื่องยนต์กล่อง อี ซี ยู นะคะ เอารถไปใช้กันแบบมีความสุข happy กันเลยค่ะสำหรับบ้านไหนนะคะ ที่ต้องการหารถไปใช้งานช่วงปีใหม่นะคะ คันนี้ยังทันอยู่นะ จัดไฟแนนซ์ไม่เกิน สาม วันทำการทราบผลอนุมัติรับรถได้เลยค่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบยังไงรบกวนกด subscribe เป็นกำลังใจให้อ้อยด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม.